สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องฟองทิพย์เชียงตุงอีกแล้วนะคะ อยู่กับช่องน้องฟองทิพย์เชียงตุงอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องฟองมีเมนูอย่างหนึ่งนะคะ จะมาทำพาเข้าครัวตลอดค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวบ้านสาวคนนี้คนนั้นเลย น้องฟองมีแต่แนวเข้าครัวแล้วก็ขึ้นเขาตลอด แล้วก็มีเมนูอะไรนะ วันนี้น้องฟองจะมาทำข้าวซอยน้ำโคนะคะ ซอยน้ำโคข้าวซอยน้ำเงี้ยวนั่นเองค่ะ เมื่อกี้พองกับแม่ก็ไปตลาดมานะคะ ไปซื้อของตลาดมาเพื่อจะมาทำข้าวซอยน้ำเงี้ยวเลยค่ะ เดี๋ยวเราซื้ออะไรมาบ้างเราไปดูกันเลยค่ะพี่ๆทุกคน แล้วก็ไปซื้อไก่มานะคะ ซื้อไก่นี่ก็ข้าวซอยค่ะ นี่เราไปซื้อข้าวซอยแล้วก็ไก่มะเขือเทศนะคะ นี่แม่กำลังทำหั่นมะเขือเทศอยู่ หั่นมะเขือเทศนี่เราจะหั่นต้มนะคะ ต้มน้ำมะเขือเทศใส่อะไรข้าวฟืนนะคะข้าวฟืนก็ซื้อมาแม่หั่นก่อน ตัวนะนี่นะคะข้าวฟืนค่ะ นี่แล้วก็ซื้อข้าวฟืนมาค่ะ เดี๋ยวจะมากินข้าวแรมฟืนกันนะคะ ข้าวฟืนขาวนะคะ ที่นี่ก็จะเรียกว่าข้าวฟืนขาวเราจะหั่นแล้วก็ต้มนี่ค่ะ ตั้งน้ำมันไว้อยู่ ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนะคะนี่น้ำข้าวแรมฟืนก็ใส่เกลือลงไปนิดนิดกินแบบครอบครัวพี่น้องนะคะ พี่น้องหลายมีเยอะค่ะ มีครอบครัวเยอะนี่มาดูสวนผักยายกันเลยค่ะนี่ปลูกอะไรนะคะปลูกหอมแรงนะคะ มีหอมแรงแล้วก็ผักชีนะคะ ยังไม่ให้ทันใหญ่เลยค่ะ เมื่อกี้ฝนตกแรงมากน้ำท่วมสวนเลยค่ะ น้ำท่วมสวนนี่เราก็จะปลูกผักกาดนะคะ ผักกาด ลูกหลานมาเยี่ยมบ่อยๆ มาแอวบ้านบ่อยๆ ก็จะทำมาล่ากันกิน หรือว่าทำหมูกระทะกันกินแบบนี้นะคะ อยู่ในเมืองมา 2-3 วันละ เพราะว่าตาไม่สบายค่ะ ตาเพิ่งไปหาหมอเอง ยังไม่กลับมาเลยมาต้ม นี่ค่ะ ต้มแล้วเดี๋ยวมากินข้าวแรมพึนกันค่ะ นางเอกใหม่ของเรา เดี๋ยวเราไป ดูวิธีการทำ เมนูข้าวซอย ข้าวซอยน้ำคั่วนะคะ ทำน้ำข้าวซอยค่ะ เราไปดูกันเลยเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ กำลังจะเริ่มทำกับข้าวแล้วนะคะ นี่น้ำมะเขือเทศที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ เราจะมาป่น นี่ จะมาปั่นปั่นปั่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวแรมคืนนะคะ ข้าวแรมคืนค่ะ กับสาวสวยแสงแก้วนะคะ นี่น้องแสงแก้ว แล้วก็จะมาทำข้าวซอยน้ำคั่วนะคะ เราจะมาทำน้ำเงี้ยว เราเตรียมเครื่องมันไว้เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็กำลังจะมาเริ่มทำแล้วนะคะ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อ นี่ก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่เมืองเลยค่ะ น้ำมันจะอร่อยข้นหน่อย นี่แล้วก็สับเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หอมแดง มะเขือเทศ หั่นแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีนี่ค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียม แล้วก็ ใส่น้ำมันก่อน ใส่น้ำมันเข้าไป ใส่น้ำมันเข้าไป ปากมีไหน ปาก ขั้นตอนแรกเท กระเทียมลงไปเลย ขั้นตอนแรกเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ นี่ กระเทียมเจียวให้มัน เหลืองก่อนนะคะ ให้มันเหลืองก่อนแล้วก็จะเอา อะไรอ่ะ ที่ไทยเขามีหรือเปล่า ที่นี่เขาเรียกว่าของมิ้นนะคะ ของมิ้นอันไอที่มันแดงๆไว้ค่ะ เอาขมิ้น ไม่รู้ว่ามันมีแบบชื่อแค่ว่าเยอะของ นี่เราก็จะมาใส่นี่นะคะขมิ้นเหรอ พูดไม่เป็นขมิ้น นี่เราถ้ามันเหลืองเราก็เอานี้ใส่แล้วก็เอาพริกใส่อีกนะคะพริกป่นค่ะพริกป่นใส่แล้วก็เอาเนื้อใส่ลงไปเลยค่ะ ลองชิมให้มันเหลืองก่อน 4 ปีที่แล้วพี่อันเน่มาทำเนาะ แต่ตอนนี้เปิดช่องคนเดียว เราก็เข้าครัวทำไปเลยค่ะ ตัดเลย ตัดเลย รอให้มันเหลืองก่อน รอกินฝีมือฟองทิพย์นะคะ ใครมาเชียงตุงไม่ได้กิน เอาไว้ฝีมือน้องฟองให้ถือว่าพลาดนะคะ ต้องมาเที่ยวที่บ้านนะคะ ถ้าอยากกินฝีมือน้องฟองทิพย์เชียงตุง ไปเอาผักบุ้ง เหลืองแล้วนะคะ แล้วก็เอาขมิ้นใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะหน่อย น้ำมันจะได้แดง หวานไม่ค่อยแดงนะคะ ใส่นิดนึง แล้วก็ตามด้วยเนื้อนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยเนื้อไก่นะคะ ที่เราสับไว้ โอ้ ตามด้วยถั่วเน่านะคะ ที่เราตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่ใส่ถั่วเน่าก็คือว่าน้ำมันจะไม่ค่อยอร่อย ใส่ลงไป 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกป่นนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยกระเทียม โอ้ หอมแดงนะคะ ตามด้วยหอมแดง ใช่เลย หวานมากเลย ใส่ลงไปเลย ใส่เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ หอมแดง น้ำมันจะได้หวานนะคะ มันจะได้ข้น แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ เทลงไปเลย ให้หมด เดี๋ยวเกาให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่เกลือเม็ดลงไปนะ เกลือเม็ดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะใส่น้ำอยู่เนาะ ใส่ลงไปเยอะเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่แล้วก็ผงชูรสนะคะ ใส่ไปค่ะ เอาให้เข้ากันนะคะ เราก็เกาไปสักพักนะคะ เกาเรียบร้อยแล้วก็จะเอาน้ำมาใส่ค่ะ เอาน้ำมาใส่แล้วก็รอให้มันหอมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง นะคะ ระหว่างการรอน้ำโคข้าวซอยให้มันหอมนะคะ เราก็มา <laughs> ไปเก็บผักมาในสวนค่ะ เราไปเก็บผักในสวนมาแล้วก็มา นี่ ทำการรอไว้นะคะ เตรียมผักไว้ใส่ข้าวซอยนะคะ สาวๆก็กำลังเตรียมกันอยู่ค่ะ <laughs> เตรียมกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยค่ะ รอดูข้าวซอยนะคะ น้ำโคนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สุกแบบเรียบร้อยแล้ว หอมมากเลยค่ะ นี่ ทำน้ำโคนะคะ สูตรน้องฟองทิพย์เชียงตุงนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เราเอาน้ำมาตั้งแล้วก็ตักใส่ รอให้มันเดือดแล้วก็กินได้เลยค่ะ ไปรอกินกันเลยนะคะพี่ๆทุกคนไปรอคลิป เอาไปรอกินกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ เราเสร็จแล้วนี่
มีก็
น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เรามาใส่ตรงนี้แล้วนี่ เอาเลือดใส่ด้วยนะคะเลือดไก่ค่ะ
โอ้โห ทำนี่เลยเนี่ย
ดูวิธีการ
นั่นว่าป้านั่นน้องว่า
มาถึงคนตั้งแต่มันเสียงอะไรก็ไม่รู้ มันใจมันมาสื่อเดียนวันซ่าวันใด ทางหกแน่นอน เอ๊ะหายจ้ะ ไปใจในนะคะที่อะไร
ก็จะออกมาประมาณนี้
เอาเปียกตู้ เอาเปียกตู้นี้ น้ำมันก็เป็น ยามาเลย น้ำมันมาเสียงคนตั้งเลยตัวอย่างแล้วมันทำเป็นก่อได้ น้ำมันเชียงไม่ซื้อมาเลี้ยงเขาพักเอง ซื้อมาโคราช คนขายน้ำมัน เสียงของมันนี่กว่า เสียงคนตั้งมาว่า
ตามไปกินกันเลยค่ะพี่ทุกคนตามไปกินกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวซอยน้ำโคนะคะ สุดฝีมือน้องฟองทิพย์เชียงตุงนะคะ นี่เครื่องปรุง มันก็มีมะนาวนะคะ มีมะนาวแล้วก็ผงชูรส เกลือ แล้วก็พริกโคนะคะ ถ้าใครเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีนี่ฝัก นี่ผักโบ ผักหอมแดงนะคะ แล้วก็ผัก บุ้ง ผักบุ้งค่ะ มีแค่นี้เองค่ะ ถ้าใครมาเชียงตุงก็อย่าลืมมาชิมฝีมือน้องฟองทิพย์เชียงตุงนะคะ นี่ชุดข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะ <laughs> ลองมาชิมกันดูได้เลยค่ะ ถ้าใครมาเชียงตุงก็ มีแค่นี้เองค่ะ ดูให้จบนะคะ แล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ สุดเชียงตุงนะคะ <laughs> ทำตามได้เลยค่ะพี่พี่ FC ทุกคนแล้วก็ฝากขอบคุณพี่พี่ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องฟองทิพย์เชียงตุงนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามน้องฟองทิพย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ